วันนี้ผมจะมารีวิวบ้าน
ขอหน่อยขอหน่อย
เอา เนี่ยครับ
เอาพวกผมที่กะที่บ้านพวกผล
เนี่ยครับ
ขอหน่อย
ใครเป็นคนสร้างคะ
ขอหน่อย
หนูครับ
ขอหน่อย
พี่โชกุนสร้างเหรอครับ
ครับ
ขอหน่อย
ครับ
ไหนแม่ดูซิ
ขอหน่อย
ให้เพื่อนๆดูด้วย
ขอหน่อย ขอหน่อยวันนี้พวกผมกาวางแผง
อย่ามั่ว
ตังมา อ่ะก็หน่อย
เนี่ยครับ
ไอ้ก็หน่อย
มีเตียงนอนเด้
ก็หน่อย
ครับ
อ่ะป้องป้องบ้างนะครับ
มีเตียงนอนแล้วก็มีข้าวของหมดเลย
กับ กับป้อง บ้ากับ
เนี่ยครับ มีนี่
ไปเย่สังก็ครับ
ชั่งน้ำหนัก
บ้านหลังนี้เอาไว้สร้างเอาไว้เล่นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
วันนี้ว่าหนูอ่ะกลับมา
สร้างไว้เล่นนะครับ
มา
ปกป้องบ้านเด็กก็ว่าความเห็น
สร้างขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ใช่นี่อ่างของเพื่อนหนูเองครับ
ใครเป็นคนสร้างบ้างครับ
หนูครับ
ได้คุณครับ เอาป้องป้องป้องเอาป้องป้องป้อง
พี่โชกุนสร้างเองทั้งหมดเลยเหรอครับ
ได้ครับ
ตรงนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือโต๊ะกินข้าว
ที่ก็ขอคุณจ้า
อ๋อ
ตรงนี้ส่วนห้องครัว
ตรงนี้ห้องครัวเหรอครับ ตรงนู้นนะครับ
ห้องนอน
ห้องนอนเหรอครับ
อันนี้ก็เป็นถังขยะ
อ๋อ
อันนี้เป็นที่ชั่งน้ำหนัก
วันนี้ว่าหนู มากบป้องบ้าน
เล่นกันอยู่3คนแบบนี้เหรอครับ ตอนกลางวัน
เพื่อนหนู
ว้าว
ปกป้องบ้าน
พี่โชกุนเล่นกัน3คนแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
และนี่กูหาร รักการ
ว้าว
มากับป้องปังตัง
แล้ว เราไปย้ายมาอยู่บอกแล้วกัน
อะไรนะครับ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วครับ
<laughs> ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วครับ ย้ายมาอยู่บ้านย่าแล้วนะครับ
ร้านอยู่บ้านใหม่ครับ
เลยมีพื้นที่เล่นเยอะ พี่โชกุนเลยสร้างบ้านเล่น เอาไว้เล่นกันตอนกลางวันนะครับ สร้างเอง
วันนี้ คลิปทำไม่กับคลิปมันมีอีกเยอะ
คลิปยังมีอีกเยอะเหรอครับ
นี่แล้วก็มีแผ่นกระเบื้อง ปูไว้
แล้วกาว ยังไง
และข้างใต้นี้ก็เป็นไม้
ที่ไหนไหน
ค่ะ
เป็นเตียงนอน
ถ้าใครแบบดูคลิปว่าผล
อันนี้เอาไว้นั่งใช่ไหมครับ
อ่ะอันนี้ไว้โต๊ะกินข้าว
อันนี้ โต๊ะกินข้าว
อันนี้โต๊ะรับแขก
อันนี้โต๊ะรับแขก
ที่ไหนก็จะแพง
ไหนโต๊ะรับแขกนั่งยังไงปังปอนลองนั่งโต๊ะรับแขกสิ ไหน
อย่า
นั่งยังไง อ๋อ นี่คือโต๊ะรับแขกนั่งแบบนี้
เอาได้อย่างนี้
ครับ
อ๋อ
กันนี่ อันนี้ก็
แล้วโต๊ะกินข้าวนั่งยังไงอะครับ
กินข้าว
ได้แบบนี้ครับ
นี่ก็กินข้าว
อืม ที่ว่าโชกุนชอบเอามาม่ามากินตรงนี้เหรอ
หนูนั่งได้
ใช่ครับ
กันกับป้องกับบ้านกับ กับ นี่
วันนี้เวลา
ใช่
โชกุนก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยสร้างบ้านเล่นเอง
เยอะมากเลย
อันนี้คือไม้ที่ลอยมาจากน้ำ
คิดว่าเราเยอะครับ
ครับ หนูก็เลยลากขึ้นมา
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วหนูก็เอามาตกแต่งวางครับ
แล้วปังปอนช่วยสร้างอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
ด้วย
ช่วยขนไม้ไงครับลูก
ใช่
ปกป้องอะไร
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
บ้างอะไร ได้
หนูเป็น
พูดว่าแค่
ต่อเติม
อย่าชงไม้ชงไม้
ชงไม้
ชงไม้ชงไม้
นี่ครับ
อะไรครับเอ้
ข้างล่างก็จะ
ยก็กินอะไรนะเอ้า
ปูแบบแผ่นกระเบื้อง
หลวงพ่อ
และอันนี้ก็คือกระทะ
พูดว่า
อันนี้ตัวอ่อนห้องครัว นะครับ และบ้านของบางปอนก็พังไปแล้ว
<laughs> บ้านมังปอนพังเหรอครับ
ใช่พังหมดเลย แล้วก็เลยมาสร้างอยู่ด้วยกัน
ให้น้องเล่นกับพี่เจ้าคุณได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็มันเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
ไอ้ว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนๆสนใจอยากมาเล่นกับ เด็กๆพวกนี้เล่นได้เลยนะคะ
ที่โค้งลิงครับ
ไอ้คีจะไม่ครบเป็นคีจะไม่ครบ
ที่โค้งลิงครับ
ปากคอย
อืมโค้งลิงครับ
คีจะไม่ครบนะครับโอ้ย
อำเภอวัดแหลมครับ
ที่มันเหลืออีกเยอะมาก
ที่วัดแหลม
เพื่อนจ๋าเพื่อน
อ้าวแต่แม่ได้ปิดคลิปแล้วไปแล้วครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้นกล้าปังปอนจบคุณด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ ไอ้กา